โอ้โห เฟียสก็คือเปิดตัวแบบ ปัง โอ้ ดนตรีคือแบบคุณ
ให้กูกินข้าวด้วยคนนะ
ใครไม่เขินฉากนี้บ้างอะ ชอบการเลิกกลับบ้านแล้วไปบ้านแฟนนะไม่กลับบ้านตัวเองเอาสิยังไง อะยังไง
เออ
เออ
กูเป็นแฟนมึง
อืม สวัสดีค่ะกลับมาพบกับปิวอีกหนึ่งครั้งในรายการ Just Why ทำไมต้องดูนะจ๊ะอยู่กับปิวอีกหนึ่งครั้งไม่เมาไม่เล่าไม่ได้แน่ๆนะคะวันนี้นะทุกคนคือจะไม่ได้มาแค่แบบเอ้ย recap อะไรกันกรุบๆนะจ๊ะแต่วันนี้เราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยจะมา react ซีรีส์นะคะที่บอกเลยว่าตอนนี้ก็เป็นกระแสมากๆจะเป็นเรื่องของ Don't Say No เมื่อหัวใจใกล้กันนะคะเท่าที่ปิวเข้าใจเนาะแล้วก็มีการติดตามเนาะคือตัวนี้เนี่ยเป็นการขยายความสัมพันธ์มากขึ้นของตัวคู่รองในเรื่องตัว TharnType The Series นะทุกคนคือมันก็จะมีเรื่องราวมากขึ้นมีปมมากขึ้นจะมีตัวละครมากขึ้นแล้วก็น่าจะมีฉากฟินๆจิ้นๆให้กับทุกคนที่เป็นแบบแฟนๆนะคะของทั้งจาทั้งเฟิร์สมากขึ้นอย่างแน่นอนเนาะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะดูไปบ้างแล้วหรือใครที่ยังไม่ดูนะเดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมๆกันอยากรู้ว่า อี พี หนึ่งเนี่ยแค่เปิดมาจะฟินจะจิ้นแค่ไหนเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ไอเลโอ กูมาแล้ว มึงอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยขนลุกแสงสวยอะ ยิ้มอะไรวะ <laughs> โอ้ย อ่า เมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีเขียนอะไรอยู่ โอ้ยขนลุกกูรักมึงนะขนลุกมาก โอ้ยเปิดตัวจาหล่อมาก อู้ คิดไม่ออก
ว่าไง เป็นแฟนกันนะ
เนี่ยเนี่ยยิ้มเก่ง
กว่าจะพูดได้นะมึง
เอาสิยังไง อะยังไง
เออ
เออ
กูเป็นแฟนมึง
อะไรอ่ะ นี่คือตั้งแต่แบบซีนแรกเลยเหรอ ทุกคนซีนแรกเลยแม่ โอ้ย ฉากนี้ดีอ่ะ หนึ่งแต้มมาเลย
ไม่ไหวแล้วทนดูไม่ไหวแล้ว แกแกแกเห็นคลิปที่พี่เลวรัศาสตร์บอกรักพี่เฟียหรือยัง เฮ้ยดูแล้วดูแล้วจะพลาดได้ไง เล่นปล่อยวันทั่วมหาลัยซะขนาดนั้นน่ะแต่ที่สำคัญอะนะโคตรฟิน
จริงฟินฉันเห็นด้วยกับเธอ
เฮ้ยนี่เฟียสรุ่นน้องพวกมึงที่คณะไม่ใช่เหรอวะ
ก็เออดี ตอนนี้แม่งโคตรดังเลยนะเว้ย สาวๆนี่กรี๊ดคอแทบแหกทำไมวะ
ไม่รู้อะไรแล้วนี่คลิปบอกรักพวกมันว่อนมหาลัยเลยนะเว้ย
โอ้โหเฟียสก็คือเปิดตัวแบบ ปัง คิดเห็นเหมือนกันไหมว่าแบบเวลาเดินกันอ่ะเขาแบบโดดออกมาเลยจากเพื่อนๆเลยอ่ะ โมเมนต์อะไรมันจะป๊อปขนาดเดียวว่าเออเลิศชอบ โอ้โห ส่งมาก รถมาคือส่งมาก โอ้ย ใจอีฉันละลายโอ้ my god โอ้โหหล่อมากจ้าหล่อมากขอขอตัดเลโอออกไปก่อนจ้าหล่อมาก
เห็นเฟียสไหมครับ
โอ้ยมึง ไอ้เฟียส มึงจะรีบเดินไปไหนวะ รีบเดินไปตามควายได้ไง
กูว่ามันไม่ได้เดินตามควายหรอก เดินตามผัวมากกว่า
อ๋อเพื่อนก็น่ารักนะเพื่อนก็แซวนะ
อยากได้นี่เหรอจ๊ะน้องเฟียส ถ้าอยากได้อ่ะพี่น้ำว่าไปขอจากเด็กรัฐศาสตร์ดีกว่า
ไอ้ไอ้น้ำกูถีบให้เลย
พอเลยน้ำ มึงเลิกแซวไอ้เฟียสได้แล้ว
จริตความเขินกำลังดีนะ
ถ้าไอ้เลโอรู้นะเว้ย มันเอามึงตายแน่ มันนะยิ่งห่วงของมันอยู่
เออ แล้วคงหวงแหละนู่นไงแฟนมึงเดินมาโน่นละ
กูเป็นแฟนมันแล้ว
ไอ้เฟียสเป็นแฟนกูแล้ว
เราเป็นแฟนกัน
หลังจากนี้ เป็นแฟนกันแล้วต้องทำไงต่อวะ
เป็นแฟนกันแล้วต้องทำไงต่อวะ
อ้าว อ้าวมาส่งถึงบ้านนะจ๊ะ
วันนี้ มึงไม่ไปบ้านกูเหรอ
เออ กูกูว่าจะเข้าบ้านอะพ่อกูเรียกอะ
งั้นเหรอ
อันยังไง เลิกลักเลิกลัก
เออคือ
คือว่า
มึงพูดก่อนเลย
ไม่เป็นไร มึงพูดก่อนดีกว่า
มึงก่อนเลย
มึงนั่นแหละ
ไอเลโอมึงพูดก่อนดิ
ก็ไม่มีอะไร กูแค่จะบอกว่า เข้าบ้านดีๆนะ
แค่นั้นเหรอ โห นี่มึงมาส่งกูถึงหน้าบ้านแล้วมึงจะมีโจรที่ไหนมาปล้นกูหรอ
ถูก ถูก
แล้วมึง ไม่มีอะไรอยากบอกกูเหรอ
ก็
กลับบ้านดีๆ
ถ้ามึงไม่มี กูก็ไม่มีอ่ะ
ฉันว่าเธอมามุกกลับบ้านดีๆแน่
กูแค่อยากจะบอกว่า มึงกลับบ้านดีๆนะ
ๆนะ
แค่นี้เหรอ
ปากแข็งทั้งคู่
เออ กูเข้าบ้านดีกว่า มึงขับรถดีๆนะ
จริงๆจะบอกอะไรกันวะ เอ้า
บ้าเอ้ย ทำไมขอจูบแฟนตัวเองมันยากขนาดนี้วะ
ขอจูบ
แค่จะขอกอดมัน มันมันยากขนาดนี้วะเนี่ย
คนนึงขอจูบคนนึงขอกอดไม่มีใครพูดเลย
ทีตอนมึงเป็นเพื่อนมัน มึงยังโดดขึ้นเตียงมันได้อยู่เลย
อะ อือหือ โอ้โหตายแล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกันคนน่ารักเนาะ เนี่ย มันมันเป็นโมเมนต์น่ารักหมดเลยอะ
พอมีคำว่า แฟน โอ้ย ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย
อาใจเย็นๆใจเย็นก่อน
โอ้ย
ขั้นแรกขั้นแรก
เฟียส
โอ้โห จัดเต็มหนังสือจัดเต็มเลย อะไรวะ ร้อยวิธีมัดใจ สูตรเร่งรัดพิชิตใจเธอ สูตรรักแบบไม่ลับแต่ปกไม่น่ารักเลยนะ ปกแบบไม่ได้ ชอบในความตั้งใจอ่านนะ เดี๋ยวนี้ยังมีใครอ่านหนังสือแบบนี้ไหมอะ ถ้ามีเมนเมนกันมาหน่อยนะปกตินี่เคยอ่านแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้อ่านแล้ว เอ้ามาโผล่นี้ได้ไงอะแต่เช้าเลยนะคุณพี่
เฟียส ตื่นได้แล้ว
ขออีกแป๊บนึงดิ
อันนี้คือคิดเองหรือเป็นจริงวะ
ตื่นได้แล้วครับ
ตื่นได้แล้วค่ะ
เมื่อกี้มึง พูดว่าอะไรนะ
ตื่นได้แล้วไง
ไม่ดิ มึงพูดว่า ตื่นได้แล้ว ครับเหรอ
อืม กูพูด ตื่นได้แล้วครับเฟียส
โอ้ยเขินไปหมดเลยอ่ะ
มึงไม่ชอบเหรอ
อ๋อ ก็ เปล่าอ่ะ คือ กูแค่ไม่คุ้นอ่ะปกติมึงไม่เคยทำอะไรแบบนี้กับกูอะ
งั้น กูจะพูดให้มากขึ้นนะ
โอ้ย
ดีไหมครับ
โอ
เอ้อ <laughs> กูว่า
ยกระพริบตาเก่ง
กูไปอาบน้ำดีกว่าเนาะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องส
ไปละ
ิ โอ้ย ถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นยังไงอะ จะหนีไหม อ้าว เจ้าเลโอก็เขินนะ
กูไม่ชินเหมือนกันแหละ เป็นเพื่อนกันมายี่สิบปี ใครจะไปรู้วะ ต้องทำไงตอนเป็นแฟนกันนะ
เออไอเลโอ คือ มึงเข้าห้องกูมาได้ไงอ่ะ
อ่า ก็กูบอกที่บ้านมึงอะว่ากูมารับมึงเขาก็เลยให้กูขึ้นมา
อ๋อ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  โอเค
อ่ารับบทความสงสัยหนึ่ง
มึงเป็นอะไรของมึงวะ
เรื่องเป็นอย่างนี้เว้ย ไอเลโอ กูลืมหยิบเสื้อผ้าห้องน้ำว่ะ
กูเตรียมไว้ให้มึงแล้วอะ แต่กูไม่รู้ว่า มึงจะใส่ข้างในแบบไหนอะ
โอ้ my god
เฮ้ย
อ่า
มันล้วงลับตับแตกไปไหมอะ
หรือตัวนี้
ไปต่ออีกเหรอ โอ้
กูเพิ่งรู้ว่า ว่ามึงมี หลายแบบ
เชี่ย
โอ้ แบบสุดท้ายไม่ไหว
ไอ้เชี่ยมึงมีจีจริงๆเหรอวะ
โอ้โห
ทำอะไรอ่ะ
อาหารเช้าไง กูรู้นะว่ามึงไม่ชอบกินข้าวตอนเช้าอ่ะ แต่กินสักหน่อย จะได้มีแรง
จาคือลุคคุณชายมาก
นี่มึง เรียกว่าสักหน่อยเหรอ
เออ หน้าตามันอาจจะไม่น่ากินเท่าไหร่นะ แต่กูชิมแล้ว กินได้
เป็นเฟียสก็ไม่ไหวเหมือนกันนะโดนตกทุกช็อตเลยอ่ะ
อ้าว
เพื่อนก็คือ
แล้วทำไมพวกมึงทำหน้าอย่างนี้วะ
โอ้โหเปิดตัวใครเนี่ยกระโปรงสั้น
อันดามาถึงนี่มีอะไรอ่ะแล้วนี่ดอกไม้ใครอ่ะ
โอ้โห สาวสวยแห่งรัฐศาสตร์มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
เร็วฝากมาให้
โอ้โห เบื่อเว้ย เบื่อเว้ย
งั้นไปก่อนนะ
ไงมึง เห็นน้องกูบอกว่ามึงเอาดอกไม้ไปให้เฟียที่ตึกศิลปกรรมเหรอ
เลโอมันฝากให้ไปเอาดอกไม้ที่ร้านก็เลยไปส่งให้ด้วย
เออ แล้วเมื่อคืนมันก็โทรถามสูตรทำอาหารจากกู
เป็นเอามากเลยเนี่ย
เป็นเอามากหรือไม่เป็นงานวะ
ให้ตอบความจริงเหรอ
อ่ะ
ยังอยู่ในเคล็ดไม่ลับมัดใจแฟน มีการช็อตโน้ต กับการเรียนดูตั้งใจอย่างนี้ไหมลูก
สูตรเร่งรัดพิชิตใจเธอ เคล็ดไม่ลับมัดใจแฟน
นี่มึงอ่านขนาดเนี้ยกูนึกว่ามึงอยากเป็นไลฟ์โค้ชนะเนี่ย
มึงคิดว่าหนังสือพวกนี้จะช่วยได้จริงเหรอ
ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอะ
อ่อนไปปะมึงทำอย่างกับว่าเฟียสเป็นคนแรกของมึงอะ
รักแรก คนแรก ครั้งแรก
ไอเลโอถึงกูจะรู้ว่ามึงเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องของตัวเองอะแต่รูปร่างหน้าตาฐานะชาติตระกูลแบบมึงนี่นี่มึงบริสุทธิ์ผุดผ่องมาตลอดเลยเหรอวะ
กูแยกเรื่องหัวใจกับร่างกายออกจากกันไม่ได้ว่ะ
แต่เฟียสอาจแยกเรื่องนี้ได้
นี่เป็นสาเหตุที่มึงทำตัวแปลกๆมาตลอดทั้งวันเหรอวะแฝดกูโทรมาบอกว่าไอ้เฟียสกลุ้มใจเรื่องที่มึงทำตัวประหลาดๆตั้งแต่เช้าเนี่ย
มันไม่ชอบเหรอวะ
ก็อย่างที่อันบอกอะมึงกำลังไม่มั่นใจหรือเปล่ามึงกำลังคิดอยู่ดิว่าถ้ามึงไม่ทำแบบเนี้ยจะมัดใจเฟียสไม่ได้
หรือว่าไม่เด็ดพอ
อันดา
แล้วหนังสือพวกเนี้ย มันได้บอกมึงปะว่าแทนที่จะเอาเวลาไปทำตัวเป็นผู้ชายในฝันน่ะ สู้เวลาไปคุยหาตรงกลางระหว่างกันดีกว่า
ชีอันดาก็เปรี้ยวอยู่นะ
ความรักอะ ไม่ใช่การคิดเอาเอง
อ้าวคุณเฟียสกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยป้าไม่ได้ยินเสียงประตูลงรถเลยค่ะ
พอดีว่าเฟียสเข้าประตูเล็กอะครับ
อ๋อแล้วคุณเลโอไม่ได้มาด้วยกันเหรอคะ
พอดีวันนี้อาจารย์เขายกคลาสอะครับ งั้นเดี๋ยวเฟียสเขาขึ้นไปห้องเลโอกันครับ
คุณป้าชีก็ช่างถามช่างเจรจานะ
ป้าป้าคุณเฟียสเขาเป็นอะไรกับคุณเลโออะชอบมาอยู่บ้านนี้จัง บางทีก็ไม่กลับบ้านตัวเองทั้งอาทิตย์เลยนะ
เรื่องของเจ้านายยุ่งไม่เข้าเรื่องนะเธอน่ะ
อ่ะถูก
โอ้ป้า หนูก็แค่อยากรู้นี่
อืมยกไปเก็บคุณเขาขึ้นห้องไปแล้ว
เอาเหรอ
อยากรู้อยากเห็นจริงๆ
อ้าวป้า มาก็มองนะ ชอบการเลิกกลับบ้านแล้วไปบ้านแฟนนะ ไม่กลับบ้านตัวเอง
ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะ แอบชอบมันมาก็ตั้งกี่ปี เฮ้ยเออถึงกูจะมั่วแต่กูก็ชอบมันคนเดียวนะ
เยี่ยม
กูไม่มีสิทธิ์เขินเลยหรือไงอ่ะกูอยากทำตัวหน้าด้านหน้าทนอย่างที่ใจคิดอ่ะแต่กูกล้าที่ไหนอ่ะแล้วถ้าเลโอนไม่ชอบอ่ะแล้วถ้ามันหาว่ากูแรดอ่ะ
ความกอดความหอมแบบหมอนแฟนแหละเนาะซาว
กลิ่นเลโอนี่หว่า
เอาละความดม
ไอ้เฟียส
อ่า
เฟียส
เธอจิ้นเหรอโอ้ไม่ no อะไร
ไอ้เฟียส
เฟียใจเย็นๆเลโอกำลังมาแล้วเฟียโอ้ my god เลโอเธอรีบขึ้นไปที่ห้องวิ่ง Oh no จะเกิดอะไรขึ้น
คุณเลโอกลับมาแล้วเหรอคะ
ครับไอเฟียสล่ะครับ
อยู่บนห้องแล้วค่ะ คุณคะ ทานมื้อเย็นกี่โมงดีคะ
อืมเดี๋ยวผมถามมันก่อนนะ
ค่ะ
มาอย่าเพิ่งถาม
อ๋อ ของหวานล่ะคะ
เดี๋ยวผมลงมาบอกครับ
เออเลโอมาไม่ทันอ้าว
เฮ้ย
อ่ะ
นี่มึง
ไม่ทัน
ทำอะไรอะ
กูกลับบ้านก่อนนะเฮ้ยปล่อยกู
ไม่กูไม่ปล่อยเมื่อกี้มึงทำอะไร
พูดสิว่าเธอทำอะไรพูด
เปล่าซะหน่อย
เฟียส
ก็กูผู้ชายเหมือนกันน่ะ ทำไม
เออ
กูจะมีอารมณ์กับแฟนอะผิดด้วยเหรอ
ไม่ผิด แต่มึงก็ผิด
ผิดอะไรอ่ะ
ผิดที่มึงไม่ยอมบอกกู เรื่องแบบเนี้ย มึงบอกกูดิ
เอาแล้ว
อีแป้นจะแตก
โอ้อกอีแป้นจะแตก
คุณผู้หญิง เรื่องนี้ต้องบอกคุณผู้หญิง
ป้า ป้าไปบอกคุณผู้หญิงทำไม
จะทำให้ความรัก
เอ้า
รักของเราให้
จบ อี พี หนึ่งแล้วเหรอ
ก็คิดถึงกัน
ชิบหาย
โอ้ my god คือแบบ อี พี หนึ่งคือเข้มข้นมาก ชอบในความจับมือกันทุกขณะสุข <sighs> รอยยิ้ม แต่ฉันชอบในการกล้ามาขอพ่อ
ยอมจริงเหรอวะคนคนนั้นอ่ะ
ไอเลโอ ในฐานะที่กูเป็นเพื่อนมึงนะเว้ย ทำไมมึงต้องยอมเจ็บเพื่อช่วยให้เฟียสมันได้กับคนอื่นด้วยวะ
กูทนเห็นน้ำตามันไม่ได้
แต่มึงทนเสียน้ำตาเองได้เหรอ
ได้ กูยอมเจ็บแค่ไหนก็ได้ ตราบใดที่ทำให้มันมีความสุข
อุดมคติ